สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 5 มีนาคมครับ เป็นคืนวันอังคาร แล้วก็ ขณะที่ลงคลิปเนี่ยเสียงนกหวีดเพิ่งหมดนะครับ เวลา 4:58 นาทีครับ ในภาพก็กำลัง เป็นการแสดงความดีใจนะสำหรับผลการแข่งขันที่ Arsenal เราครับบุกไปชนะ Sheff U ยูไนเต็ดมาได้6-0ครับ แต่ มันมีอะไรที่เป็นคำถาม ในใจ แล้วก็ทางกล้องเองก็พยายามที่จะสืบเสาะจากสีหน้าสีตาของพี่มิเกลอาร์เตต้า นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบุกโยซาก้า <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับบุกโยซาก้านะครับ หลังจากที่เป็นคนเปิดนะใน ครึ่งแรกครับ แล้วก็ครึ่งหลังต้นครึ่งหลังมาเนี่ยปังบุกโยซาก้าถูกถอดออกเลย ซึ่ง มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแบบครึ่งตัวอย่างนั้นนะครึ่งครึ่งปุ๊บแล้วเปลี่ยนเลยจะไม่ค่อยมี เหมือนกันในไลน์พี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้แมตช์ไหนจำไม่ได้ที่พอหมดครึ่งแรกปุ๊บเปลี่ยนตัวออกเลย พวกเราก็คาดการณ์ว่าโอ้เปลี่ยนตามเทคนิคไหมสุดท้ายคือพี่โก้เดินไปบอกว่ามีอาการไม่ค่อยดีนะครับบูโยซาก้าเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นและช่วงท้ายเนี่ยกล้องก็พยายามจับไปหน้าที่นั่งหน้าเจ้าน้องบีน้องบีก็นั่งหน้าตูมเลยนะ <laughs> นั่งหน้าตูมเลย ซึ่งมันแหมบอลนำนะมันน่าจะมีแบบ action ที่มันน่าจะโอเคกว่านี้ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันต้องมีอะไร เดี๋ยวลองตามดูครับ ส่วนมาร์ตี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เจ็บถึงขนาดต้องหิ้วปีกไปเลยก็ เป็น สองเหตุการณ์ที่เดี๋ยวคงต้องตามดูนะครับ ว่า สาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะ ก็เดี๋ยวผมว่าวันสองวันพี่ต้าคงจะ มาให้สัมภาษณ์แหละนะครับ ก็เกิดความกังวลนะตอนนี้นะตัวผมเองผมเกิดความกังวล โอเค ชนะชัยชนะที่ 6-0 ก็เป็นชัยชนะที่โอเค แต่พอเราเห็นสภาพ ที่นักเตะเราเจ็บนะ แล้วก็มันมีคลุมเครือเรื่องของบุกโยซาก้าด้วยว่าแต่ขอให้คิดผิดละกัน ขอให้เป็นการเปลี่ยนเทคนิคเพื่อให้น้องบีมันสดได้พักก็แล้วกันนะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ อย่าให้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องการบาดเจ็บเลยแหมภาพมันหลอนจากปีที่แล้ว <laughs> นะ วันนี้ครับ Arsenal พี่เกลเดต้าครับ ลงคุมทีม ลงแข่งในเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เป็นนัดที่ 161นะตั้งแต่คุมทีมมานัดนี้เป็นนัดที่ 161 ครับ มาดู starting line up นะ ทาง Sheff U ยูไนเต็ดครับ วันนี้มาแปลก ปกติเขาจะเล่น 3 แต่วันนี้เปิดเกมมาเปิดจากตัว line up มาเล่นพี่แกเล่น 4-3-2-1 เหมือนกับอยากจะสู้นิดๆไหม แต่ว่าเขาอัดกลาง 3 คนนะครับ ซึ่งความจริงปกติเนี่ยเขาจะเล่น 3 แล้วก็เอาแบ็คมือสองข้างมาช่วยอัดมันจะเป็น 5 ไง วันนี้ลูกทีมของ ตัวของคริสไวเดอร์นะครับก็ส่งมาเป็นผู้รักษาประตู คือกริกนะครับแล้วก็มีโบเกิลมีอาเบดโฮซิตครับมีทัสตี้ออสตินทัสตี้ก็เป็นเด็กเก่าของ Arsenal เรานะซึ่งไปไม่สุดกับเราแล้วก็ย้ายไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มีแจ็คโรบินสันกลาง3ตัวของเขาเป็นนอร์วูดนะครับมีวิเดซุสโซซาพร้อมกับมีทอมเดวี่ แผงหน้าเขามีเจมแม็กคีนะครับคาสโตโวฮาร์เมอร์แล้วก็ตัวของโอลิเวอร์ บูรินีส่วนทางฝั่ง Arsenal ครับเหมือนเดิมเป็นการคาดการณ์เดาใจพี่ตาได้ถูก <laughs> นะผู้รักษาประตูดาวิดลายาครับแบ็คขวาพี่เสือเบนไวท์แบ็คซ้ายยากุบเควิออร์กราเบียนมากันเยสและวิลเลียมซาลิบาครับกองกลางแม่พี่จอจินโยก็ลงมาทั้งแทงทั้งจ่ายทั้งหนักทั้งเบานะถือว่าครบเครื่องเลยครับแล้วก็ ลงปล่อยให้พี่กัปตันเอเดนการ์ดกับ ดิแคนไลท์ครับขึ้นไปทำเป็นมิดฟิลด์ตัวบุกอย่างเต็มตัวนะ3คนของเราทางขวาบุกโยซาก้าทางซ้าย กราเบนมาเตลี่และไคลฮาวเวิร์ดเป็นหน้าเป้าครับ เปิดเกมมาต้องบอกว่า ความต่างของความต้องการของทั้งสองทีมเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องการทุกแต้ม เพื่อที่จะอยู่รอดสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยเมื่อวานผมพูดไว้ใช่ไหมว่า โอกาสวันเนี้ย ที่เชฟฟิลด์ยูจะทะลุเสียหลักเกิน70มีสูงมากแล้วนี่เป็นจริงด้วย นะครับเปิดมาแค่นาที 2-3 นาทีแรกเนี่ยบูโยซาก้าหลุดขึ้นไปวอลเล่เต็มๆเลยบอลชนคานนะครับก่อนที่ตัวของ กาเบรียลมาตีลี่ ขึ้นไปซ้ำนะแล้วก็ ลูกติดบล็อกนะครับติดบล็อกนี่ตอนนี้ ทางแมตช์ไลฟ์เนี่ย แขกรับเชิญวันนี้เป็นเฟดดิก ลุงเบิร์กนะครับเป็นชุดแชมป์ Invincible ของเราครับมาเป็นแขกรับเชิญพร้อมกับไมเคิลโอเว่นตอนครึ่งเดี๋ยวผมให้มาฟังบทสัมภาษณ์ของเขาตอน ที่ครึ่งแรกละกันว่าเขาพูดยังไงนะ มาของเราก่อนครับ เปิดมาเนี่ยเราบุกเลยนะขึงเกม อาจจะกลัว Arsenal อาจจะกลัวเพราะว่าตั้งแต่ Arsenal มีน้ำใจนะครับเพราะว่า ฝนตกด้วยอากาศหนาวนะฝนตกอากาศหนาวก็เลยไม่อยากให้แฟนบอลต้องทนหนาวอ่ะโดยเฉพาะทีมเจ้าบ้าน ส่วนทีมตัวเองไม่เป็นไรหลังนั่งรถบัสมาไกลก็ให้ดูให้จนจบส่วนทีมเจ้าบ้านก็แบบนะแฟนบอลมานั่งหนาวนั่งก็เลยจัดการปิดจ็อบเลย <laughs> 3 ลูกภายใน15 นาทีแฟนบอลกูกลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้โห ลูกกลับบ้านจริงๆนะครับลูก3มาปุ้งโดนเลยนะ นาทีแรกเลยครับอย่างที่บอกครับบาติบูโยซาก้าก็มีโอกาสวอลเล่เต็มๆลูกนั้นนะชนคานนะครับหลังจากนั้นเนี่ย แป๊บเดียวนาทีที่4โอ้โหเป็นการขึ้นบอลที่ดีครับพี่จอร์ดินโญ่ได้บอลขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนนะ ขยับขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพี่แกกระแทกบอล ให้กับดิแคนไลซ์ครับดิแคนไลซ์เนี่ยจับปุ๊บแล้วก็เปิดซ้ายเปิดด้วยซ้ายนะแต่บอลมันไปฉลับ แหมลูกนี้มันเลยแบบเดี๋ยวต้องตามดูเขาจะให้เป็นแอสซิสต์ของพี่ดิแคนไลซ์ไหม พี่ดิแคนไลซ์ไหมนะครับหรือว่าไม่ได้นะ พี่ข้าวเปิดผ่านเข้ามาตัดเข้ามาตรงกลางครับแล้วก็เหมือนกับมันฉลับกองหลังของเชฟฟิลด์คนหนึ่งอ่ะก่อนที่บอลจะถึงค่ายว่าจะค่ายแบบกระโดดหลบ ครับกระโดดแบบตัวเองคือบอลมันมาข้างหลังก็เลยเอี้ยวตัวไม่เหมือนกับเอี้ยวตัวหลบให้เพื่อน แต่วันนั้นกัปตันเอนการ์ดเข้ามาตะโกนพร้อมกับบอกว่าขอบคุณครับสายตุ้มเข้าไปนะ แต่ขึ้นชื่อมาเนี่ยเป็นกัปตันทีมเป็นคนยิง แต่ว่าเดี๋ยวตามดูว่าดิแคนไลท์จะได้แอสซิสต์ไหม แต่บอลมันฉลับมาแต่ว่ามันฉลับปุ๊บทิศทางมันไม่เปลี่ยนไงก็เลยแบบเสียดายนิดนึงนะ ถ้าไม่ได้แอสซิสต์นะครับหลังจากเราได้ลูกแรกปุ๊บเนี่ย ลุยต่อเลยครับ speed บอลของเราเร็วมาก สิ่งที่ได้เห็นก็คือเฮ้ยเชฟฟิลด์ลงไปแพ็คเยอะนะ ลงไปแพ็คกันเยอะมากเลยปิดพื้นที่พยายามปิดพื้นที่ แต่เราต้องชมนักเตะเราอะ หาพื้นที่ได้เก่ง ใครเห็นเหมือนผมบ้างเม้นมาละกันเราหาพื้นที่ได้เก่งครับแล้วก็นักเตะของเราเนี่ยยัดบอลได้แบบแม่นมากเข้าสู่จังหวะเข้าอันตรายเยอะมากๆนะ นาที8ครับกัปตันนะครับรับบอลจากบุกโยซาก้าแล้วก็โยก2ทีนะก่อนที่จะยิงข้ามคานไปนะหลังจากนั้นเนี่ย มาร์ตี้ ตอนที่กัปตันเอินการยิงเข้าไปตอนนั้นเป็นลูกที่6รู้สึกว่าปีลูกกันนี้จะยิง6แล้วก็แอสซิสต์6มั้งนะน่าจะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมาร์ตี้หลุดมาให้โบโยซาก้ายิงติดบล็อกอีกครับ เป็นการเปิดบอลยาวๆของพี่จอจินโจวันนี้ครับทั้งยาวทั้งสั้นทั้งหนักทั้งเบาโอ้โหพี่จอเรา คือหลังจากที่ได้ลงมาบัญชาการเกมแบบเต็มตัวโอ้โหจะเห็นเลยว่าเขาคุมกองกลางอยู่ดึงจังหวะไหนจังหวะเร็วเขาเป็นคนสร้างสรรค์หมดเลยสำหรับพี่จอจินโยนะครับในนาทีที่12ครับเราได้ลูกที่2บูโยซาก้านะ คือลูกนี้ได้บอลมาทางกัปตันเอกาจ่ายมาทางขวาให้บูโยซาก้าแล้วก็ น้องบีมันเปิดอัดแรงเข้าไปเลยอัดแรงเข้าไปไอตัวของโวเกิลครับมันก็ไม่รู้ทำไงแล้วบอลมาโจนตัวงั้นก็เลยฉลับเข้าประตูตัวเองไปครับแต่ว่าเมื่อมองจากภาพช้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลุดจากโวเกิลไปพี่ข้าวดิคไลยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่งั้นโดนแน่ก็เลยกลายเป็น own goal ครับพอนำ 2-0 แล้วเนี่ย มันแบบ ใครๆก็บอกว่าน่าจะผ่อนไหมไม่นะครับปุ้มยาบอกว่าจะเร่งเครื่องต่อไหมโหนักเตะ Arsenal แสดงให้เห็นเลยครับลุยต่อ ลุยต่อนะครับแล้วลูกที่3ในนาทีที่15ลูกนั้นจังหวะเป็นจังหวะกุกกิกที่เรามีเสียวจากกรอบเขตโทษเราเองนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นดาวิดไลย่าครับ เคลียร์บอลออกมาแล้วบอลมันมาเข้าทางอ่ะนะบอลมันมาเข้าทางตัวของกัปตันเอนการ์ดพลิกบอลได้จ่ายให้มาตีลี่ครับ พอจ่ายให้มาตีลี่ก็เลี้ยงจี้เข้าไปปุ๊บก่อนจะเปิดให้กับยาคุบคิวอยาคุบได้แอสซิสต์อีกแล้วครับยาคุบสกิดคืนกลับมาให้ตัว มาร์ตี้ครับสกิดกลับมาเร็วมากแล้วมาร์ตี้ก็ยิงได้เร็วมากเลยนะ <laughs> เข้าไป3-0ครับจังหวะนั้นเองหลังจากที่ยิงประตูได้เนี่ยกล้องมันจับภาพที่ตัวของไวลี่โค้ชเชฟฟิลด์แล้วเหมือนสะบดเหมือนคล้ายๆกับสะบดอ่ะก็ทำท่าอย่างเงี้ยบอกอะไรวะ15ทีแม่งโดน3ลูก ไปกลับไปดูนะสะบดเลยอ่ะทำหน้าแบบแล้วก็ชูนิ้วอ่ะแบบอะไรวะเล่นอะไรวะแป๊บเดียว3ลูกละ กล้องก็แพนไปยัง แฟนบอลครับลุกขึ้นแล้วครับไม่ไหว3ลูกอ่ะแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เป็นเราเราก็น่าเห็นใจเขาอะนะ คือตั้งแต่ Arsenal เราเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะใจดีกับแฟนบอลเจ้าถิ่นเฉพาะ3แมตช์หลังเนี่ย <laughs> ส่งแฟนบอลกลับบ้านก่อนครึ่งแรกทั้งนั้นเลยนะโอ้นะครับหลังจากนั้นนี่ ตัวของเชฟฟิลด์ยูเพิ่งมีโอกาสยิงครั้งแรกก็นาทีที่19นะก็ยิงชนคานไปหลังจากนั้นกับกัปตันก็ชิงให้กับพี่ข้าวยิงติดเซฟอีกครับ อย่างที่บอกครับเชฟฟิลด์เขาก็พยายามที่จะ ปิดพื้นที่นะ แต่ว่าพี่เอเรนการ์ดพี่จอร์จินโญ่เนี่ยสามารถที่จะจ่ายบอลทะลุไปให้กับกองหน้าของเราได้หลายๆครั้งมากครับเพราะว่าพวกเราหาพื้นที่กันได้เก่ง ช่องมีนะ แต่ว่าเราเก่งมากเลยแล้วอีกคนแผง back four เราก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับพี่แกขึ้นมาเกินครึ่งสนาม ขึ้นมาเกินครึ่งสนามอ่ะด้วยการมาขึงต่อผมมีภาพ ภาพนี้ ถ้าใครได้เห็น นะ เนี่ยคือแผง back four เรา4คนขึ้นมาเกินครึ่งสนามอ่ะ เพื่อที่จะมา press เพื่อที่จะมาบิวอัพคอยตัดบอลจังหวะ2นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพอสกัดบอลได้ปุ๊บเขาจะได้บอลไม่ถึง5วินาทีอ่ะ สกัดออกมาแล้วจะได้ไม่ถึง5วินาทีเราก็จะ ได้บอลคืนกลับไปแบบเร็วมากนะโอ้โหคือเขาเสียบอลปั๊บเนี่ยเราจะถึงบอลทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ อีกจังหวะหนึ่งที่ผมเห็นนะ เรื่องของ corner เรื่องของลูก corner แล้วก็โค้ชกล้องมันก็พยายามจะจับที่พี่นิโคลัสจูเวอร์นะลูก corner ของเราเนี่ย เรามีตัวหลอกเยอะเรามีแท็กติกเยอะมากหลายจังหวะนะชูมือชูไม้แล้วก็วิ่งมาบริเวณหัวกะโหลกในเขต5หลามั่งหัวกะโหลกมั่งแล้วก็ชูมือชูไม้นะ แต่พี่ข้าวแม่งตักไปให้กัปตันโอ้โหจังหวะนั้นแต่หาจังหวะยิงไม่ได้ติดเซฟไงนั่นเป็นการหลอกขาดมันก็ทำให้กองหลังพะวงอ่ะกูไม่รู้จะประกบใครแล้วอ่ะ ว่าไอ้ข้างในก็เข้าไปชุลมุนไอ้ข้างหน้าก็ว่างเลยนะโอ้โหนี่ก็เป็นอีกแท็กติกหนึ่งนะครับที่ แม้กระทั่งไมเคิลโอเว่นตอนช่วงพักครึ่งเขายังชมตรงนี้นะ หลังจากนั้นครับกัปตันเดนกาจ่ายทะลุ ให้กับบูกโยซาก้านะในทีที่38หลุดไปทางขวาโล่งๆเลย ก่อนที่จะเปิด tap in กลับมานะครับ ก่อนหน้านั้นก่อนเรา คายฮาแวร์ตยิงลูก4นะ มาร์ตี้สกิดให้กับตัวคายฮาแวร์ตครับแล้วก็แต่มาร์ตี้เหมือนก็โดนล้างคอเลยนะโดนล้างคอแต่จังหวะจะล้มก็ สกิดบอลมาให้คายฮาแวร์ตคายฮาแวร์ตก็ซัดเปรี้ยงโคตรคมเลยนะต้องถือว่าคมมากเลยนะเป็นลูกที่7ของคายฮาแวร์ตแล้วนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็มาร์ตี้ก็ได้ assist ไปด้วย assist แบบจะล้มๆอ่ะนะก็ หลังจากนั้นเรียบร้อยครับมานาทีที่38อย่างที่บอกครับมากัปตันเอ็นกาจ่ายให้ไอ้น้องบีบิโอซาก้าครับเปิดไปให้พี่ข้าวแอนแอนวิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาครับนำ 5-0 แทบจะปิดกล่องแล้วหลังจากนั้นก็ จบนะพอมาถึงช่วงของช่วงพักครึ่งเนี่ยผมได้ฟังเฟรดริกลงเบิร์ดกับตัวของไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นพูดถึง ลูก set play set piece ของเราเขาบอกเป็นจุดเด่นเป็นเขาบอกว่าเป็นจังหวะสังหารเป็นจังหวะที่แบบทุกทีมในพรีเมียร์ลีกจะต้องมีความกังวล จะต้องมีความกังวลเพราะว่าลูกเล่นหลากหลายมากๆสำหรับตัวของ พูดถึงเขาพูดถึงจูเวอร์นะครับในรายของเฟเดริกลุงเบิร์กเนี่ยพูดถึงความอันตราย อย่างที่ผมพูดหลายๆครั้งอ่ะ ความอันตรายของนักเตะ Arsenal ครับถึงแม้ว่านักเตะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะอยู่เป็นแผงเลยนะ แต่นักเตะ Arsenal จะทำชิ่งแล้วหลุดไปทางซ้ายมั่งทางขวามั่งได้ตลอดเวลานะเขาบอกว่ามันเป็นแท็กติกที่ชาญฉลาดแล้วก็เป็นการเล่นที่ จะต้องใช้พละกำลังเขาบอกอย่างนี้นะในการที่จะ press คู่ต่อสู้ให้ได้ตลอดครับแล้วเขาก็ชมแผงหลังสี่คนนั้นน่ะ ที่ขึ้นมาช่วย press ช่วยมากด ไม่ให้ Sheff U ได้บอลเลยสังเกตว่าบอลจังหวะ2เราเก็บเรียบนะครับขออนุญาต <laughs> ยังไม่ได้นั่นเลยเม็ดฟูแดง ครึ่งหลัง ที่บอกว่ามีความกังวลก็คือ พิต้าส่งฟาวิโอวิเอล่า ลงไปแทนน้องบีบูกาโยซาก้าตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง มันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยไง ทำให้นึกย้อนถึงในแมตช์ที่ โอเลซานเดอร์ชีเชนโก้ครับ จบครึ่งแรกปุ๊บก็หายต่อมไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเอาใครตอนนั้นลงนะเอายาคุเอาโทมี่หรือใครแมตช์นั่นน่ะ แล้วก็ กลายปรากฏว่าตกลงว่ามีอาการบาดเจ็บตอนนี้แล้วก็กล้องก็จับภาพมาที่น้องบีบุกโยซาก้าช่วงท้ายหน้าแบบตุมๆนะ เหมือนกับกังวลอะไรบางอย่างพี่ต้าเองอ่ะ พี่ต้าเองหลังจากที่เสียมาร์ตี้นะที่เขาเสียมาร์ตี้พี่ต้าก็มีหน้าตาแบบกังวลมากแบบหน้าตึงเลยอ่ะ นะลูกหกมาก็แบบดีใจเด่นดีใจนิดนึงหลังจากนั้นคุยกับพี่ซอฟเฟนเบิร์ก ผู้ช่วยโค้ชตลอดเลยว่าเฮ้ยยังไงคงมีความกังวลเกี่ยวกับน้องบีบูโยซาก้ากับมาร์ตี้ป่ะนะครับแต่ซาก้านี่ผมยังไม่ยืนยันนะว่าเขาเจ็บนะแต่มาร์ตี้เจ็บพยุงต้องพยุงออกเลยนะก็ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องพะวงนะครับ หลังจากนั้นครับพี่ต้าหลังจากที่จบนะพี่ต้าก็พาทีมยิงทะลุ300ลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับจาก161เกมนะ161เกมก็ถือว่า เป็นทีมที่ยิงอุตลุดเหมือนกันนะและทำสถิติยิงนอกบ้านได้3นัดติดเป็นทีมแรกๆเลยของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ พอครึ่งหลังมาเนี่ย ในทีที่58ครับเรานำมาได้ลูกที่6ลูกนั้นก็เป็นการแอบย่องมายิงนะ พี่จอตินโยลูกนี้ต้องชมพี่จอตินโยเนี่ยจ่ายบอลยาวๆนะครับจ่ายบอลยาวๆมาให้คลายฮาแวร์ตครับและต้องชมคลายฮาแวร์ตว่าเอาบอลลงโคตรเหนือเลย เอาบอลลงโคตรแบบเนียนนะเนียนมากนะเทคนิคแบบเทคนิคแม่งโคตรสุดยอดเลยนะครับก่อนที่จะเปิดมาให้แบบไม่ลังเลให้กับ พี่เสือเบนไว้ครับล้มตัววอลเล่ด้วยซ้ายนะ เป็นแบ็คขวาแต่ยิงด้วยซ้ายบอลเสียบมุม เข้าประตูไปแล้วก็เป็นลูกที่2ของพี่เสือเบนไว้ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับนาทีที่63อย่างที่บอก มาร์ตี้เนี่ยจังหวะนั้นกัปตันเอนการ์ด จ่ายไปให้มาร์ตี้ในก่อนนะกรอบเขตโทษแล้วถูกสกัดถูกจิ้มไปที่ข้อเท้า ไม่รู้ไปโดนจุดไหนโอ้ทำให้ลงไปนอนดิ้นแล้วนะในที่สุดตอนแรกผมนึกว่าไม่เจ็บเยอะไง ตอนแรกไม่เจ็บเยอะเพราะมาร์ตี้ เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ชี้ให้กรรมการดูว่าตรงนี้อะไรเงี้ยโอ้โหแล้วทีมแพทย์เข้าไปแล้วถึงขนาดพยุงนี่แหละครับ กล้องจับไปที่หน้าตาของพี่ต้าทันทีพี่ต้าแบบหน้าตูมหน้าตึงมากเลย ความกังวลเขาเกิด <laughs> ไอเราเองยังเกิดเลยเนอะเรามีความกังวลชนะ 6-0 ก็จริงครับแต่ว่ามันเกิดความกังวลนะหลังจากนั้นน่ะสิ่งที่เรารอคอยมาครับพี่ข้าว นาทีที่64ครับกาเบรียลเชซุสครับหายเจ็บกลับมาพี่หมึกโทมัสปาเตหายเจ็บกลับมาครับเซดริกโซเลสได้ลงพร้อมกัน3คนเลยลงแทน มาเตลี่ลงแทนพี่จอจินโยแล้วก็ลงแทนพี่เสือเป็นไว้ตามตำแหน่งเป๊ะเลยนะแล้วก็นาทีที่74ครับ พี่เลโนทอสซาครับลงมาแทนพี่ข้าวดิแคนไลส์ครับเป็นการปิดเกมลงมา ตอนนี้ให้สัมภาษณ์พี่มิเกลต้าเนี่ยรอเลยนะ <laughs> แต่ผมคงหันกล้องไปดูไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ฟังเสียงนิด นึง
I love the way the team played, the quality that we showed, the aggression as well. We don't
ชมลูกทีมว่าเป็น quality show เลยนะครับเป็นการเล่นที่แบบมีคุณภาพและประสิทธิภาพเอาแค่นี้เบาๆแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ซวยนะครับอ่ะก็ ลงมาเนี่ยเซดริกโซเลสลงมาปรับจังหวะนะครับแต่มีจ่ายจังหวะที่เสีย 2-3 จังหวะนะเราเห็นนะเพราะว่า คงต้อง มาปรับจังหวะปรับแทคติกให้ทันเพื่อนน่ะพี่หมึกโทมัสปาเตลงมาก็มีจังหวะเสียว <laughs> เสียเหมือนกันนะก็ ต้องปรับจังหวะ กับทีมนะเพราะโอ้พี่พงษ์ปเตก็บอกว่ามีรายชื่อติดนะ เป็นอยู่ในทีมเนี่ยในรอบเกือบ6เดือนนะครับเกือบ6เดือนเพราะฉะนั้น การล้างสนามการปรับสภาพในแมตช์จริงๆเนี่ยคงต้องใช้เวลานิดนึงแต่ที่เราได้เห็นก็คือเฮ้ยโอเคอะนะมีกำลังวังชาที่ทำให้เห็นนะแต่ปรับสภาพต้องปรับสภาพนิดนึงเพราะตอนนี้พี่จอร์จินโญ่รู้สึกจะเหนือกว่าแล้วนะเอาพูดตามตรงนะครับส่วน ตัวของฟาบิโอ เวล่าก็มีโอกาสที่จะวิ่งเรียกความฟิตตัวเองกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับกาเบรียลเจซุสนี่ลงมาล้วงบอลเลยนะลงมาล้วงบอลลงมาเรียกบอลนะครับแล้วก็ใช้พละกำลังเหมือนกับพยายามเรียกตัวเองให้กลับมาให้ไวที่สุดครับพี่เรโดซ่าก็ลงมาก็มาเหมือนกับมาประคองเกมมาอุดตรงนั้นแค่นั้นเองอ่ะไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับ 4-5 คนที่ลงมานะถือว่าลงมาเพื่อให้ปรับสภาพกับแท็กติกปรับความเร็วให้เข้ากับทีมให้ได้เท่านั้นเองนะตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรสูญเสียสุดท้ายเราก็เก็บคลีนชีทได้นะครับยากุบก็มีโอกาสได้มงนะกาเบรียลเจซุสก็มีโอกาสที่จะปั่นโค้งๆก็ติดเซฟก็ถือว่าไม่ได้ลูกเจ็บก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสถือว่าเราทำตาม เป้าได้ดีครับเก็บไป6ลูกแล้วเก็บไป3แต้มสิ่งสำคัญคือลูกบวกเนี่ยดีมากๆนะครับในพิต้าก็กำลังชมลูกทีมนะก็คงตรงตามแผนแหละ เรา ทำหน้าที่ของเรานะครับในแต่ละแมตช์ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับและก็ยิงได้ต้องยิงและต้องไม่ปราณีต้องพูดตรงๆนะต้องไม่ปราณีเพราะว่าเมื่อถึงวันใดวันหนึ่งลูกได้เสียมันอาจจะมีความหมายขึ้นมาครับ จบสถิติครับ Arsenal มีโอกาสยิงตรงกรอบ10ครั้งครับ ยิงตรงกรอบ10ครั้งยิงออกนอกกรอบ4ครั้ง10ครั้งเป็นประตู6นะเป็นประตู6นะเปอร์เซ็นต์การครองบอล81-19ถือว่าเยอะมากๆคอร์เนอร์เตะอยู่ฝ่ายเดียวครับเตะไป7หนนะแต่วันนี้ยังไม่มีประตูจากลูก set piece ลูก corner นะแล้วก็ การโต้กลับการ cross บอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายใน24ครั้งนะครับแล้วก็ ผู้รักษาประตูเราวันนี้สบายมากแต่ว่าความสบายก็เกิดจากการทำเกมที่ดีการแพ็คเกมที่ดีการที่ไม่ให้เชฟฟิลด์ได้เล่นเท่าไหร่นะก็ถือว่า ได้ดีอ่ะนะอ่ะมาดูตารางล่าสุดนะครับโอเคตอนนี้เรา ขยับขึ้นมาเป็น61ครับ แข่ง27ชนะ19เสมอ4แพ้4ตอนนี้ Arsenal ครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยยิงไปทั้งหมด68เม็ด ในขณะเดียวกันครับเสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันคือเสียไปแค่23ครับผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ บวก45บวก45มี61แต้มครับลิเวอร์พูลบวก39ยิง64เสีย25นะครับบวก39มี63แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิง62เสีย27มี62แต้มเราห่างแมนซิตี้1แมตช์เราห่างลิเวอร์พูล2แมตช์เท่านั้นครับนี่ถือว่าเราทำได้ตามเป้าแม้ว่า2แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าท่านจะเป็นลิเวอร์พูลเจอฟอเรสต์แมนซิตี้ เจอแมนยูเขาก็สามารถเก็บได้หมดแต่สิ่งที่เราตามก็คือ เรายังจี้เรายังกดดันของเขาอยู่ <laughs> นะสร้างความกดดันให้เขาอยู่แล้วก็โชว์พลังให้เห็นว่ายิงระเบิดระเบ้อพี่แกกลับมาจากดูไบ เฮ้ยยิงไป30กว่าลูกเลย <laughs> ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาเอาสถิติเอาเบื้องหลังเอา ตำแหน่งแต่ตำแหน่งค่อยมาพูดแล้วกันวันนี้เอาเร็วๆก่อนรู้สึกยิงไป30กว่าลูกเนาะ <laughs> เรายิงก็โคตรโหดเลยนะก็ทำให้ตอนนี้ครับมี61แต้มและ ในวันเสาร์ครับในวันเสาร์เนี้ย เราจะได้เตะก่อน นะเราจะได้เตะก่อนในคืนวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งครับขอบคุณพี่น้องที่บอก ช่วงเวลามา เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด โอกาสเก็บ3แต้มมีเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนู้นและถ้าเราเก็บ3แต้มได้นะครับเราจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันที ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ครับถ้าเราขยับขึ้นไปเป็น64แต้มเมื่อไหร่ เป็น64แต้มเมื่อไหร่และทั้ง2ทีม เสมอ นะทั้ง2ทีมลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้เสมอ เราจะแข่งทั้งหมดคนละ28แมตช์และเราจะเป็นจ่าฝูงโอ้โหตรงนี้แหละครับเราจะกลายเป็นตายอยู่หรือเปล่าที่จะชิงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงก่อนก็ตามลุ้นกันอีกทีนึงครับโอ้โหตอนนี้บอลแต่ละนัดโคตรไคลแม็กซ์แล้วเราเล่นฟุตบอลโคตรดุเลยตอนนี้ นะดุมากๆเจออะไรยิ่งตอนนี้อยากเจอปอร์โต้อะ <laughs> เดี๋ยวเอาเบรนท์ฟอร์ดกันเอาเบรนท์ฟอร์ดก่อนนะแล้วก็ที่จะตามก็คือ ตามเรื่องอาการบาดเจ็บของมาร์ตี้และข้อสงสัยเกี่ยวกับบูกาโยซาก้าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้ครับพี่น้องดีใจไหมครับพี่ต้าอาจจะหน้าตูมมีหลายคนบอกว่าแม่งโดนแซะโดนด่าบ้ามากเลยพี่บอสกูเลยแบบหน้าตูมหน้าตึงเลยไม่ออก action <laughs> เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ แต่ว่าผมว่าเขาคงมีอะไรในใจ คงมีอะไรที่ต้องขบคิดคงมีอะไรที่ต้องเตรียมแก้ไขอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเดาใจทีมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมเราต่อนะครับถือว่าช่วงนี้ เราไปแต่ละนัดอย่างมั่นคงไปแต่ละนัดแบบโครมครามจริงๆครับไปแบบยิงไม่หมดนะวันนี้6ประตูเนี่ย5ประตูนะเพราะว่ามีโอโกของตัวของ โบเกิลลูกหนึ่งแล้วจากนั้นมีโอเดนการ์ดมาร์ตี้ฮาวแวตไรท์แล้วก็ พี่เสือเป็นไว้ ช่วยกันยิง ทีมบางทีมเขายิงคนเดียวแต่ทีมของเราช่วยกันยิงกระจายกันยิงครับไม่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งอ่ะเพราะเราเป็นทีมของเราอย่างนี้อ๋อนะครับ <laughs> ดีใจไปพี่น้องมีความสุขครับกับชัยชนะมโหฬารอย่างนี้ยิงให้เขากลัว เมื่อตอนพักครึ่งแอบก็ไปดูมีเด็กหงคนนึงเข้ามา ยิงก็ไปเถอะยิงไงก็ไม่ได้แชมป์ก็โอเคครับขอบคุณที่ยังมาเชียร์ขอบคุณที่ตี 3ยังแหกขี้ตามมาเชียร์ครับก็มาแซะกันก็ไม่ว่ากัน <laughs> จบฤดูค่อยมาว่ากันครับว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นนะ <laughs> คุณก็เชียร์ทีมคุณไปผมก็เชียร์ทีมผมไปครับคุณอยากแซะก็แซะนะก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับอย่าลืมถ้าสะดวกก็ช่วยสนับสนุน <laughs> ของTeeHuayด้วยครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเม็ดไวน์องุ่นแดงอ่ะจัดซะหน่อย ช่วยทำให้ปรับสภาพความสมดุลของร่างกายครับช่วยทำให้ร่างกายมีความสดชื่น ช่วยดูแลอวัยวะช่วยรักษาผิวพรรณให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกจริงครับ620 บาท20 เม็ด ต้องลองสักครั้งหนึ่งครับ620 บาทส่งทั่วไทยนะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดี พี่น้องสปลาวทุกท่านครับส่งแรงใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และ ทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับกลับมาให้กำลังใจTeeHuayด้วยในการชมคลิปด้วยละกันครับเชิดหน้าชนะแบบมีความสุขครับผมชนะไปแต่ละนัดมีความสุขไปแต่ละนัดจริงๆสำหรับปีนี้แฟนบอล Arsenal ครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับกับเก็บตกหลังเกมพร้อมกับรายละเอียดยิบย่อยยิบย่อยจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ <laughs>